มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีอะไรที่
เผาคิดว่าไปแดกข้าวแล้ว
ใช่ผมทำ
จะกินปืนอะไรไป อะไรนะทำอะไรนะลาซานญ่าเปปเปอร์
เฮ้ย เชี่ยแหวกจังอะ <laughs> ทำไมทำไมเมื่อกี้ผมได้ยินอย่างแล้วพี่พูดอีกอย่าง <laughs> เออฉีกจัง
ตายแล้วโลมาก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 
ประกรณ์แผนการแผนพี่เอาดอนทำไว้ดอนทำไว้
ไอ้เหี้ย ไม่เอาไม่เอา
เอาดิ
ทำอะไร
ตายตายตาย
เฮ้ยใครยังไม่กดเกาะบ้างอะ
ผม
มีการด้วยนะมีการเช็คด้วยนะ
อันนี้ กูไม่เคยอ่ะกูไม่เคยอ่ะเดี๋ยวนี้กูไม่ยอมใครไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย เหี้ย
โอ้
เอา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 
เอาไอ้เหี้ย
เอาแล้วมึง เรื่องเหี้ยอะไรเนี่ยไททันก้า
เอา
ไปไหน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 
เอา
เอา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  โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดอก
bad timing ว่ะ ขวาซ้ายตัวหนึ่งประกรณ์ซ้ายกำแพงที่เป็นรูมันมีตัวนอนอยู่ตัวนึง โอ้โหสุดยอดแจนมาว่ะพี่ซ้ายมือ ไปเลยเฮ้ย วิ่งเนี่ยวิ่งวิ่ง วิ่งชัวร์มาแล้วมาแล้วโอ้โห2-2ว่ะ
ป่วยแม่งทำรูไอ้เหี้ยประกรณ์ระวังนะ
ขวา
นั่นแหละมันหมอบอยู่ตรงนั้นแหละมันหมอบอยู่ตรงเมื่อกี้แหละใช่ปะวะใช่ดิ
ใช่ใช่ใช่เสียงคานอยู่ เอ้ยเอาว่ะ1-1ว่ะเฮ้ยเห็นแล้ว เฮ้ย
เออ
เฮียน้องมันแฟนคิวโคตรโหดไอ้เหี้ย น้องไม่โหดสัตว์ปอนพีก
โอ้ยเหี้ยเกิดไกลซะด้วยกู
ฮ่าฮ่า เกิน
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
เอาแล้ว
ชอบชอบ ไอ้ยากูลืมเปลี่ยน scope ปืนนี้
ท้าย
หวานเจี๊ยบ เหมือนจะมาฟังกูเยอะ อ้าว เหี้ยตกใจหมด
ด้านบน
Insertion in 5 seconds.
เฮียสินไม่เท่จังวะ
อุ้ยเฮ้ย
เออ
โอ้โห
เกิดที่อะไรขึ้นวะ
เชี่ย เชี่ย เพื่อนโดนกับดักทำไงดีวะ ทำไงดีอะเพื่อนโดนกับดักอะ โอเคมันไปสู่สุคติละ
ไปกันไวอย่างวะเฮีย
The defuser is no longer in your possession.
สองคนไหว
อยู่แต่ก็รู้สึก
ว้า
Friendly operator.
1-1 จัดไปแก้มหวานเจี๊ยบ
เหรอ พ่อมึงตายอยู่ข้างหลังใช่
<laughs>
โอ้อยู่ชั้นบน้เพิ่งลงมาไอ้เหี้ยไม่ได้ยินเสียงตีนอีก
โอ ชั้นสอง มันมึงไปมันมึงโอ้เยอะด้วย หวานเจี๊ยบ
เฮียโหด เฮ้ย เล่น
ไอสัตว์ใครปาซีโฟมาวะ
One friendly operator remaining. Op 4 last stop standing.
เฮีย โอ้โห
เยี่ยมมาก
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ โอ้โหหักมุมว่ะไอเติร์ก8 คิวเลยครับน้อง เชี่ย มาแล้วว่ะชัยชนะแรกอุ้ยนี่ใจเต้นตึกๆเลยจิตวิญญาณ Rainbow Six
This come back now, man.
โอ้ด่านนี้โอ้ลืมเปลี่ยนโอ้โหแล้วกูเอาปืนอะไรของไอ้กิดล็อกมาวะเชี่ยมันอัปเดตใหม่แล้วมันทิ้งทุกอย่างของกูไปหมดเลย ไม่แอบเศร้าวะเนี่ย กูเคาะทีหนึ่งแล้วกูก็ปา smoke ลงไปเสร็จปั๊บกูก็ลง ทิ้งเอ้ยเดี๋ยว ยังไม่หมดธุระ ยังไม่หมดธุระ หวานเจี๊ยบ
เอออุ้ยเต็มเต็มดอกนี้ เอ้าหรือว่าแฟดไอ้เหี้ยเอ้ย
สไปเดอร์แมน
อุ้ย
<laughs>
หลุดจัดไอ้เหี้ยเอ้ย โคตรหลุดเย็ดแม่โดนหนามทิ่มตาย
Friendly operator remaining.
งานไว
ดีมาก
Defuser is active. Protected at all costs.
เออโดนหนามเอง
One op 4 remaining.
โอ้โห
แม่นจัด เอาไอ้เหี้ย
เออ
<laughs> มองไม่เห็น
มึงไม่เห็นตั้งแต่แรกเดี๋ยวมึงรออยู่
กูไม่เห็น
ดูดิกูรู้ว่ามึงรออยู่
กูไม่ได้หลอกกูไม่เห็นกูไม่เห็น
โอ้ย
ดีนะ
แย่แล้วรีเฟรช
ดี
แย่แล้ว
ไอ้ยังไงแสดงว่าเมื่อกี้กูโหนขึ้นไปป่าแกดเจ็ตทำเหี้ยอะไรวะไฟแม่งอยู่ตรงนี้นี่เอง
โอ้ ดู
อีกตัวหนึ่งในห้องกู
ห้องมึง
ห้องเนี้ย อ๋อล่วงแล้ว
อ้าว I'm so sorry ไอ้เหี้ยปาระเบิดโดนเพื่อน ไอ้เหี้ยเอ้ย
กลับมาสู่ด่านนี้อีกแล้วด่านที่กูจำห้องไม่ได้ที สองที เฮ้ย เวแล้วอ้าวเพื่อนต้องเพื่อนตาย รู้เรื่อง เอ้าเมื่อกี้กระจกกูไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์มันกบสวยสวยสวยตามเพื่อนเลยตามเพื่อนเลย
เนี่ย
เนี่ยมึงเดือดจังอะ เฮ้ยแก้มขวาโอ้โหจุกจัด
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยทิม
เฮ้ย ไม่ไหวแล้วไม่อยากเล่นแล้วอ่ะไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ตาย ไอ้เหี้ยเอ้ย
สวย หวานเจี๊ยบ 1 2 3
Op 4 eliminated.
เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้ยังเหมือนช็อตเจอผีแล้วรีบผีกลับเอา กูเอง กูต้องได้
ถามลิเชียนี่มันไม่เล่าหนอ่ะ
<laughs> รีบมึงอะไอ้สัตว์ โอ้โห อุ้ยยิงไม่โดนฮึบจุกจุกไม่ต้องห่วงมีแก้มอยู่สบายมากลูกน้อยหนาที่นี่ฝึกปลาเป็นไง จ๊ะเอ๋3 2 2 2 1 2
Friendly, last operator standing.
เจนแก้มชนะได้อยู่แล้วเพื่อน วิลล่าเฮ้ยตัวเดิมไหมเนี่ยเฮ้ยใช่เปล่า เฮ้ยใช่แมตช์นี้ต้องแก้ เจอกูแน่ โอ้โหแก้มสวยมาก ปาดได้เฉียบขาดคมกริบ ตัวแบกไปแล้วแก้มตัวแบกไปแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เหี้ยอาร์เซนอลนำเย็ดแม่
เอ้ยอย่าพึ่งดิ <laughs> เรนโบว์ก่อน ขวา ซ้าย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  ซ้ายซ้ายจริง ซ้ายโอ้โห
Op 4 eliminated.
หวานเจี๊ยบ แต่อาร์เซนอลนำใช่
เออ
4-4
ไอ้เหี้ยเอ้ยออกมาเร็วปาดกู
3-3 ควันมองไม่เห็นเลยเฮีย ควันใครวะ อุ้ยตกใจเซอร์ไพรส์ไปก่อน กูโอ้โห โอ้โห
Op 4 last operator standing.
อยู่ห้องซ้ายห้องซ้าย
Friendly last operator standing.
เฮียแม่งแหลกด้วยเมื่อกี้
Op 4 neutralized. Mission success.
โอ้โหเกือบดีนะกูคือเทพดูโอ้โห เฮียกะระยะเวลาถูกต้องเป๊ะเชะเหมาะเหม็งโอ้ 2-0 แล้วชิวๆไปก็อา 3-0 ไปแล้วกันนะไอแมตช์เนี่ย ขอแก้แค้นเลย เฮ้ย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 
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
มัน โหดโหดไปเปล่าวะห้องนี้แม่งถนัดกันชัวร์เลยเฮียแม่งดูพวกแม่งดิไม่ได้การแล้วเราจะแพ้ไอ้แท็กแล้ววะเจอกู หวานเจี๊ยบ ไหลไว แบบไม่ทันตั้งตัว
ไม่ทันตั้งตัว
กูสายยิงยัดโต๊ะแล้วนะแม่งยังไม่ตายให้กูเลยเฮียโกงไปไหนวะ
เอากินนิ่ม
Op 4 last operator standing.
เอ้ย เอ้ย เข้าพร้อมกัน ระวังกับดัก โลกโลกเอาโลกแล้ว สบายบือสบายบือ สบายบือไอ้น้องสบายบือ
เดี๋ยวบอมก่อนนะ
บอมอยู่นี่เองบอมอยู่ตรงกูเอง
ซ้าย ซ้ายหน่อย
The defuser is now secured.
วิ่งลูก
วาง
Let's go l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 et's go man let's go
15 seconds.
quick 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 ยิง
10 seconds left.
ล็อกซ้ายล็อกซ้าย
Defuser is online and active.
ล็อกซ้ายล็อกซ้าย ล็อกซ้ายระวังหลังด้วยเดินอ้อมเลยมั้ง
เออเจ็บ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 
เออเออ
ตัดเจ็บเจ็บแล้วสิ
เออเออเออแอบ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 
อ๋อ เออไม่ต้อง
แอบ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 เออเออ impact impact ไอสัตว์ปลาไปก็
เออ มีอะไรป้า
เฮียปลาหมด ก็
เออ แล้วไงวะ
ไงอะมึงไงอะ ได้แก้แค้นแล้วเว้ยอุ้ย scope คูณ3เลยเหรอกูยิงไปนี่กูจะไม่ตายใช่ไหม ยิง <laughs> ยิงไม่ตายแย่มทำไงกูยิงไม่ตาย <laughs> ชัดกันเมื่อกี้ยิงไป2นัดกูว่าโดนหัวไม่โดนด้วยมึงมาช่วยกูหน่อยดิ
ตัวเหี้ยอะไรล่ะ
ว่า มัน ผ่านตัวไปอ่ะ โดนหนึ่ง แมงสูบแมงสูบ
ไอเตอร์ระวังซ้าย กูบอกช้าไป
ไม่ช้าไปหรอกเพื่อนนายกำลังบอกได้ตรงเวลาพอดีเลย
เอาไปแดกแล้วกูวิ่งยัดแล้วตายอย่างนี้อ้าว
<laughs> โดนช็อตกันเข้าไปว่า1-1
เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
แล้วค้อนมีไว้หาป้ามึงเหรอ
One friendly operator remaining.
<laughs>
ค้อนไว้ทำเหี้ย มีค้อนไม่ได้เหี้ยอะไร
คอนมันมีไว้ทำเหี้ยอะไรวะ
เฮ็ดเว้ย เนี่ยอยู่เนี่ยปีนนอนอยู่
ไม่ตาย นี่ไงไอ้สัตว์
เออไอ้เหี้ยเอ้ย
สักทีก็กูจะได้ยิงปืนเหี้ยนี่
Op 4 you have dropped.
ก็อีกตัวนึงอยู่ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำเนี่ยนะ
เออ
จริงไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มิล่า อยู่ห้องน้ำ ซ้อนซ้อนซ้อน
Remaining.
เฮ้ยเย็ดแม่มึงซ้อนอย่างนี้เนี่ย โอ้
10 seconds.
แม่งไม่ trade เลยเหี้ยเพื่อนแม่งไม่ยอม
ไอ้เหี้ยไงก็ต้อง
trade เลยสัตว์เอ้ย
5 seconds left.
เฮ้ย C4 อ้าว
โอ
เออ้
ยนาทีท้ายพี่ชาย
4 eliminated.
เชี่ย สุดจัดสุดจัด ไอ้จ้าทำเป็นเล่น
เหี้ยรีบเคลียร์เลยเหี้ย
นี่ไงไอ้สัตว์
โอ้โอ้สเลดจะตายแล้วอีกนิดเดียว
อยู่ไหน
ลงมาบันไดเจอเลยลงบันไดไปเจอ
Op 4, last operator standing.
โอ้โห
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
หอมหวานหวานเจี๊ยบ reflex โคตรดีนี่เอ้ยแต่พูดถึงแล้ว Green Hell นี่ก็น่าสนใจนะแต่ว่า Green Hell ไม่ได้ลดราคานี่ว่ะเอ้ยซับโน
ไม่ไหวแล้ว
แก้มสนใจเล่น Subnautica ไหม
ไอ้เหี้ย
Subnautica ไหมเพื่อนเนี่ย Don't Starve อ่ะ500เหลือ126 บาท แต่เล่นไม่ได้อะไรครับเนี่ย อุ๊ย หมอมีหมอนี่มา ไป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 งานไวงานไวงานไว Let's go let's go let's go
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนอกจากมองหน้ามึง
โอ้ย คมคม
ไม่พี่มึงรู้ว่ากูเล่นเข้ามาเล่น
ว้าย
แต่กู
เฮ้ย
ไม่บ่อยเท่ามึงหรอก
One Op 4 remaining.
ตัวสุดท้ายอยู่กับกู
ดูเดือดจังเลย
อยู่นี่มาก่อนห้องนี้ ขวา
ไอ้เนี่ย
กูว่ากู พยายามเข้ามาเล่นบ่อยมากเลยเว้ยแต่ประเด็นก็คือว่า
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ทุกรอบที่กูเข้ามา
Defuser is active. Protected at all costs.
อันเนี้ย โดนครับ
ใหญ่
จะวิ่งเข้าไปเจาะมันไม่ได้
Friendly mission success.
ไปเจาะเลือดไม่ได้แหม
เหี้ย
หัวหยุดเลยอ้าวเหี้ยเอ้ยเจอลูกสองเหี้ยแน่
เหี้ยไป
กูมืดด้วยเหี้ยมองเหี้ยไม่เห็นเลยสัส เกิดไหนดีวะ
โอสาโอสาเฮ้ยอย่าบัง
พี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ตายได้ไงวะ
ดูข้างซ้ายมาแล้ว
ตายได้ไง คน 9 คนตายกันหมดเลยทั้งที่มึงค้าง
Exposed.
พี่มึงขึ้นไปยังไง
เชี่ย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 
อยากขึ้นมั่งอ่ะโอ้ มึงยิงกูขึ้นไปด้วยได้ไหม กูไม่ขึ้น
โอ้ย เฮ้ยเหมือนมันอยู่ด้านซ้ายกูเลยวะ
ไม่ได้หรอ เฮ้ย
โอ้โห
One friendly operator remaining.
เหี้ย
ไอ้เจ็ดแม่ไอ้เจ็ดแม่
เอามันนี่เหรอ
แย่พี่
โคตรสัปดาห์สี่
มันกะ <coughs> มันกะเอากูว่ะเฮียเนี่ยมันเยอะกูอยู่แกมันเยอะกูอยู่
ไม่ใครมาวะเนี่ย
เอ้ยควายเอาอีก
You have dropped the defuser.
ไม่โดนไม่โดนจัดการ
เออ รอกูด้วยรอกูด้วย
ตายควาย
เราคนเคี้ยวจังวะ
โง่ โง่
เฮ้ยพี่ผมฆ่ามันโอ้โหสัตว์ไข่ฆ่านวะ
Op 4 last operator standing.
มาแล้วมาแล้วมา ชนแม่งเลย เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
The defuser has been secured.
ไอ้เหี้ยเสียงตักมาชิบหายเลย
เจอละเสร็จกู
โอ้โหอย่าทำอย่างแล้ว
โอ้ย ไม่ตายวะ
One friendly. The defuser has been recovered.
ไอ้เหี้ยดู ไหนขอหมอเจาะเลือดหน่อยดิ
เออ
เลือดกูเพื่ออะไรเนี่ย
ไอ้ควายขอให้เจอมึงอีกรอบเถอะบิดไอสัตว์มึงมานี่มา